มหาเศรษฐีโลกใช้โควต้าปล่อยคาร์บอนปี สองพันยี่สิบห้า หมดแล้ว หลังบินส่วนตัว ล่องเรือยอดฉ่ำรับปีใหม่ รู้หรือไม่ในช่วงแค่ สิบ วันแรกของปี สองพันยี่สิบห้า กลุ่มคนรวยที่สุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลก ใช้โควต้าปล่อยคาร์บอนทั้งปีหมดแล้ว โดยเฉลี่ยพวกเขาปล่อยคาร์บอน สองจุดหนึ่ง ตัน เท่ากับปริมาณที่คนจนที่สุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ใน สาม ปี เผยว่าการใช้ชีวิตหรูหราอย่างการบินด้วยเครื่องบินส่วนตัว หรือล่องเรือยอดของมหาเศรษฐี เช่น เครื่องบินส่วนตัวของเจฟเบซอส ผู้ก่อตั้งอเมซอน ที่ปล่อยคาร์บอนเท่ากับพนักงานอเมซอน ใช้ถึง สองร้อยเจ็ด ปี หรือเรือยอดของตระกูลวอลตัน ที่ปล่อยคาร์บอนเท่ากับรถยกของวอลมาร์ท หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ คัน ที่น่าหดหู่คือ คนจนที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ เช่นความร้อนจัดน้ำท่วม หรือภัยพิบัติต่างๆ กลับแทบไม่มีทรัพยากรในการป้องกันหรือแก้ปัญหา คาดว่ากลุ่มคนรวยที่สุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้องลดการปล่อยคาร์บอนลง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายโลกร้อน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส แต่ในความเป็นจริง พวกเขามีแนวโน้มลดได้เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราว ที่สะท้อนความเหลื่อมล้ำในโลกยุคปัจจุบัน และความจำเป็นที่เราต้องร่วมกันผลักดันการแก้ปัญหาสภาพอากาศอย่างจริงจัง